วันนี้จะมาให้วิธีการจัดการอารมณ์ลูกเล็กที่มีอารมณ์โมโหนะคะ ซึ่งเด็กวัย 2-5 ปีเนี่ยสมองส่วนอารมณ์เนี่ยทำงานก่อนสมองส่วนเหตุผลอยู่แล้วนะ แล้วเด็กอะโตมาจาก ก็เจอสื่อดิจิตอลแล้วอะก็ไม่แปลกเลยนะคะที่เด็กๆอาจจะมีอารมณ์ขี้หงุดหงิดใจร้อน เพราะว่าสื่อต่างๆมากระตุ้นสมองเขานะคะ ซึ่งการจัดการอารมณ์เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่สอนลูกให้มีการจัดการอารมณ์ได้ดี โตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แล้วก็ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้นะข้อแรกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปคุยกับลูก อย่าเพิ่งไปโวยวายดุด่าหรือว่าใช้ความรุนแรงนะคะ เพราะว่าลูกอ่ะจะเลียนแบบพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่เวลาจัดการอารมณ์นั่นเองค่ะ2นะคะ ก็เข้าไปสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกลูกนะคะว่าตอนนี้หนูกำลังโกรธอยู่นะ หนูกำลังโมโหอยู่ แม่อยากให้หนูสงบ อารมณ์ลงก่อนนะคะ แม่อยู่ข้างๆหนูนะ ถ้าหนูอารมณ์ดีเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ ข้อ 3 สอนวิธีการจัดการอารมณ์ลูกกำลังโกรธอยู่ใช่ไหมงั้นเรามาเป่าตัวโกรธกันนะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เป่าออกไป 10 ครั้ง แล้วลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็พาเขาไปที่มุมสงบ มุมที่มีตุ๊กตาที่เขาชอบ หรือว่ามีของเล่นที่เขาชอบก็ได้ แล้วคุณแม่ก็บอกลูกว่าแม่อยู่ตรงนี้กับลูกเสมอ